อุตส่าห์สลัดลู่ชิวได้แล้วฉันต้องรักษาโอกาสไว้ให้ดี หนังฮ่องกงในยุค เก้าสิบ มีอยู่เรื่องหนึ่งฉันประทับใจมาก ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ
ฉันรู้จัก จะทำอะไรนายคิดจะขี่มอเตอร์ไซค์ของฉันเหรอ
ใช่แล้วล่ะฉันอยากขี่มอเตอร์ไซค์ของนาย
ไว้คราวหน้าเธออย่ามัวล้อเล่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาจากอเมริกามีความฝันที่ยิ่งใหญ่นั่นคือเล่นบทของหลิวเต๋อหัวสักรอบเนอะ
อยากเล่นจริงเหรอ
อยากเล่นมากๆเลยให้ฉันลองสักรอบนะได้ลองแล้วต่อไปฉันจะไม่รบเร้านายอีก
ได้ฉันจะให้นายลองครั้งหนึ่งแต่นายต้องสัญญาคิดดีๆหน่อย
ขอบใจมาก
有情有生有死有義。
นี่ขี่ระวังด้วยนะดูที่ไม้ด้วย
ไม่ต้องมาสอนนะ
ขี่เป็นเบาๆก็พอนะ
ช่วยกอดฉันแน่นๆหน่อย
โหนายไปเหลียวเตอหัวแล้วยังจะบังคับให้ฉันเป็นอูเชี่ยนเหลียนอีก
ถ้าไม่กอดฉันคงไม่ใช่พี่หลิวแล้วล่ะอูเชี่ยเหลียน พ่อ
外形重要嗎？一件事我要擔正吧。行為是要誇，方可以。